สวัสดีจ้า วันนี้มาทำขาหมูเยอรมันกันจ้า มาดูส่วนผสมกันจ้า มีขาหมู กระเทียม เม็ดผักชี ใบกระวาน พริกไทยเม็ด รากผักชี หอมใหญ่ แครอท หอมใหญ่จะผ่าครึ่งและหั่นเป็น4ชิ้น ขั้นตอนแรกจะต้มน้ำก่อนจ้า พอน้ำเดือดใส่เครื่องต้มลงไปเลยจ้า จะใส่รากผักชี เม็ดพริกไทย เม็ดผักชี กระเทียม ใบกระวาน แครอท และหอมใหญ่ แล้วก็ใส่ขาหมูลงไปเลยจ้า แล้วก็จะใส่เกลือประมาณ1ช้อนชาจ้า แล้วก็ปิดฝา จะตุ๋นหมูด้วยไฟอ่อนประมาณ2ชั่วโมงจ้า ขาหมูตุ๋นได้2ชั่วโมงและตักออกเลยจ้า จะใช้กระดาษซับน้ำให้ขาหมูแห้งจ้า แล้วใช้ช้อนส้อมจิ้มหนังหมูเวลาทอดหนังหมูจะได้ฟูกรอบดีจ้า เสร็จแล้วทาด้วยน้ำส้มสายชูและเกลือ ทาให้ทั่วขาหมูจ้า แล้วก็ใช้มีดกรีดแบบนี้จ้า จะกรีด3ครั้ง แล้วจะเอาเข้าเตาอบลมร้อนแป๊บหนึ่งเพื่อให้ขาหมูแห้ง ขาหมูแห้งแล้วเอามาทอดเลยจ้า ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมัน แล้วใส่ขาหมูลงไปเลยจ้า ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัด จะทอดจนกว่าหนังจะเหลืองกรอบจ้า ช่วงรอขาหมูกรอบมาทำน้ำจิ้มกันจ้า น้ำจิ้มทำแบบง่ายๆ ใครชอบแบบไหนทำตามนั้นเลยจ้า น้ำจิ้มสูตรนี้จะใส่ถั่วลิสงคั่วนิดนึงจ้า จะใส่น้ำปลาชูรส น้ำตาลมะพร้าวนิดนึง แล้วก็น้ำมะนาว แล้วก็เติมน้ำซุปที่ต้มขาหมู น้ำจิ้มเสร็จขาหมูก็ใช้ได้พอดีตักออกได้เลยจ้า ขาหมูเยอรมันทอดเสร็จแล้วจ้า
กินขาหมูเยอรมันด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า